ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้นะครับ media converter มา 1 ตัวนะครับ แต่อาการนะครับชำรุดนะครับ เป็นรุ่นนะครับ Welcome RS 0220 นะครับ 10/100 นะครับ อันนี้ก็ทำการรื้อออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับ ติด 1 ดวง อันนี้อะแดปเตอร์ใหม่นะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่เสียจ่ายไฟ 5 โวลต์เนาะ อย่างแรกนะครับ วันนี้เราต้องมาเช็คนะครับที่วงจรจ่ายไฟนะครับ ที่อันนี้ที่ผมสันนิษฐานนะครับ เราได้เตรียมอะไหล่มาพร้อมแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตัว regulator นะครับ ตัวเราสังเกตเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเขียนระบุไว้นะครับว่าแรงดันนะครับที่แปลงไฟจาก 5 โวลต์อะแดปเตอร์เราเนี่ยมาจ่ายไฟให้กับ IC ตัวนี้นะครับ จะต้องอยู่ที่ 3.3 โวลต์นะครับ อันนี้เราจะทำการวัดที่ขาแรกของ IC นะครับผมเนาะ ว่าไฟเนี่ยถึงไหมนะครับ วันนี้นะครับเราวัดแล้วนะครับ มันไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเกณฑ์ ไม่ถึงเกณฑ์ ทีนี้เราก็ต้องไล่กลับไปดูนะครับว่าไฟที่ออกมานะครับ เดี๋ยววัดที่อะแดปเตอร์ก่อน อันนี้วัดที่อะแดปเตอร์แล้วนะครับ ได้ 5 โวลต์ นี่ได้ 5 โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็มาวัดที่ตัวแปลงไฟให้กับ IC นะครับ ขานี้มา 5 โวลต์นะครับ ขากลางนะครับ อยู่ที่ 2.2 โวลต์นะครับ อันนี้สันนิษฐานนะครับ ได้ 2.2 โวลต์นะครับ ตามสเปคเนี่ย ตัวนี้ต้องแปลงไฟได้ 3.3 โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็มี อะไรมานะครับอันนี้สั่งมาแล้วนะครับจาก Shopee นะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับอันนี้เราสามารถเปลี่ยน เป็น เบอร์เนี้ย AMS 1117 นะครับ แปลงไฟที่ 3.3 โวลต์นะครับมันก็จะมีหลายสเปคนะครับ อยู่ที่บอร์ด ของ media ส่วนใหญ่ media ก็จะใช้ 3.3 นะครับ เดี๋ยวเรา มาทำการถอดนะครับมาถอด IC ก่อน เดี๋ยวเรามีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ จะทำการถอด IC นะครับผม เรียบร้อยนะครับนี่ IC เราหลุดออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ครับ เอา IC ตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับในตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมทำการ เดี๋ยว หัวแรงนะครับเตรียมพร้อม ครับทีนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เปลี่ยน IC ตัวที่เสียไปเรียบร้อยนะครับตัว แปลงไฟให้เหลือ 3.3 โวลต์นะครับทีนี้เราก็จะมาทำการ ทดสอบกันนะครับว่า media converter ของเราเนี่ยมัน ทำงานปกติ หรือไม่นะครับผมเนาะ ครับ ทีนี้นะครับ สันนิษฐานได้นะครับ ไฟติด2ดวงนะครับ อันนี้ จากอาการเสียครั้งแรกนะครับไฟ จะขึ้นแค่ดวงเดียวนะครับ อาจจะเกิดจากไฟไม่พอนะเพราะว่าเราวัดไฟแล้วมันได้ 2.2 โวลต์นะครับ ทีนี้เราจะเช็คอีกทีนึง ว่า ไฟที่จ่ายออกมากับ IC ที่เราเปลี่ยนไปนะครับว่า มันถูกต้องไหมเรากดเลย นี่ครับเราได้แล้วนะครับ IC ตัวใหม่นะครับ จ่ายไฟที่ 3.29 โวลต์นะครับ นี่ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เราสันนิษฐานถูกแล้วนะครับว่า ไฟไม่พอนะครับ ที่จะจ่ายให้กับ IC ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการประกอบนะครับ ครับอันนี้ตัวที่เสียไปนะตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบใช้งานนะครับตามปกตินะครับผม ครับทีนี้เราก็จะมาลองนะครับ ทดสอบการเชื่อมต่อนะครับมีเดียที่เราได้เปลี่ยน IC ตัวแปลงไฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอทดลองที่สายแลนแล้วกันนะครับ นะครับไฟ จะสังเกตนะครับไฟขึ้น สายแลนผมอาจจะรวม ครับไฟลิงก์ขึ้นนะครับผมไฟ พร้อมที่จะ ลิงก์สัญญาณนะครับ สังเกตไฟกระพริบนะครับดวงกลางนะครับดวงกลาง นะผมทำงานปกตินะครับก็รอแค่ลิงก์สัญญาณไฟเบอร์อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นมีเดียที่เรามาซ่อมนะครับก็หมดประกันหมดอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาทำ ซ่อมนะครับ ให้มันใช้งานได้ครับเพียงแต่เรา ต้องมีอะไรนะครับมีเครื่องมือนะครับผม มีพื้นฐานการซ่อม นะครับ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานนะครับก็ มันจะทำให้ อุปกรณ์นะครับเสียหายแล้วก็ ไม่สามารถจะนำมาใช้งานได้นะครับตอนนี้ อันนี้ผมก็จะ เอาไปใช้งานนะครับเป็นตัวสำรอง ให้ลูกค้านะครับเวลาเรา อุปกรณ์ของลูกค้าเสียนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว อุปกรณ์สำรองนะครับระหว่างที่ตัว สินค้าของลูกค้านะครับรอเคลมกลับมานะครับผมเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับผ่านไป ขอบคุณครับ